เป็นเบาๆ เนาะครับนี่ โอ้ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม เอา บ่แม่นตายแล้วบ่นี่ เอา ตายครับ สวัสดีครับผม บ่าวปอนแชนแนล ผมก็สั่งอีจู้นะครับ มาใส่ปลาไหลครับ ผมก็ใส่แต่มื้อวานพู้นแหละครับ บ่ได้อัดคลิปไว้ ผมก็มาใส่แล้วล่ะครับ มื้อนี้มายามครับ อันนี้ เช้าที่แสนสดใสครับ ฝากติดตามนำเด้อครับ บ่รู้ว่าจะได้บ่ครับ ผมก็หัวแต่เคยใส่ครับ มาเบิ่งกันครับ ผมใส่ห้าหลังครับ มาครับ นี่ก็หลังแรกนะครับนี่ ผมสั่งมา หัวแต่เคยใส่ครับ ว่าสิได้บ่นะครับ ว่าสิมีปลาไหลบ่ โอ้ คือลมนะครับ ผมก็มาใส่ไว้ไกลคักนะครับ ครับ ได้เด้อ ผมก็ตามยูทูบนะครับ ยูทูบพาใส่ โอ้ จะมันหนักหญ้าหรือหนักหยังครับนี่ ได้บ่ล่ะนี่ โอ้ บ่มีเลยครับ มีแต่ขี้ตม เขาเจ้าใส่กันจั่งใดครับ บ่มีเลย เสียดายเด้ เสียดายเหยื่อ นี่เลยครับ บ่มีเลยครับ มาเบิ่งหลังที่สองกันครับ มาครับ หลังที่สองครับ ผมใส่ทั้งเบิดห้าหลัง มันก็เป็นตามีเด้อครับ เบิ่งนะผู้นะ ในยูทูบเพิ่นก็ว่าใส่หมากหกนะครับ ผมก็หมากหกหกนะครับนี่ แต่หลังแรกพลาดครับ แต่ผมก็หัวแต่เคยใส่นะครับ อีจู้นี่เขาเอิ้นอีจู้ ผมก็เลยเอิ้นตามเพิ่น แล้วหลังที่สองครับ โอ้ ถ้าหาหลังบ่ได้ผมก็เสียใจขนาดเลยครับ ก็สอนผมนี่เด้อครับ เขาใส่เหยื่อจั่งใด ใส่จั่งใดกัน โอ้ ได้ครับหลังนี่ ได้ครับ ได้ นี่ครับนี่ นี่ ได้อยู่ครับ ได้แล้วตัวหนึ่งครับ โอ้ ผมดีใจเลย ผมเคยใส่ได้นี่ครับ ครับ โอ้ หมานครับ หมานหลังนี่ เบิ่งครับ เบิ่ง ครับ พอได้อยู่ครับ บ่น้อยปานใดดอกครับ กับเหยื่อบักหอยครับ กับดินโพนปวกเพิ่นก็ว่าแล้วครับ กับผมมีกับไข่ไก่ครับ ผมมีไข่เป็ด มาเบิ่งหลังที่สามกันครับ มาครับ หลังที่สามครับนี่ ฮกๆ เลยครับนี่ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ เบิ่งหลังที่สามครับ ผมก็ใส่ตามยูทูบครับ ยูทูบเพิ่นพาใส่ แต่แนะนำผมนี่เด้อครับ ใส่จั่งใด ใส่จั่งใด เหงื่อจั่งใด ผมเบิ่งแล้วผมอยากใส่ ผมก็เลยสั่งมาใส่ เป็นเบาๆ เนาะครับนี่ โอ้ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม โอ้ บ่แม่นตายแล้วบ่นี่ โอ้ ตายครับ โอ้ ใหญ่กว่าตัวนั้นอยู่ครับ แต่ว่าตายไหมครับ โอ้ ตายไหมครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง โอ้ ผม ใหญ่อยู่ครับ ใหญ่อยู่ ก็บ่คักปานใดดอกครับ โอ้ ผมใส่จมน้ำโพดเนาะครับ เห็นบ่ครับ เอาคือทรงเป็นยาวๆ แท้ ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สามกัน ผมย่างมาพ้อบักหอยครับ เก็บก่อนครับนี่ หอยปังนะครับนี่ หอยครับ หอย เอา ปิว ปิว หอยครับ หอยปังครับ ครับ หน่วยหนึ่ง โอ้ ต้มจ้ำแจ่วก็แซ่บเลยครับ ไปครับ ไปต่อครับ มาครับ นี่ก็เป็นหลังที่สามเนาะครับนี่ เป็นหนองสระแล้วก็เป็นคลองน้ำไหลลงมาครับ นี่บักหอยครับ บักหอย เก็บหอยนะครับ เก็บครับ เก็บ หอยปังครับ หอยปัง ให้ได้เด้อครับ เอา มีบ่ มันหนักหญ้าหรือหนักหยังน้อครับนี่ โอ้ หญ้าดึงไว้ เอา ติดเด้อ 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 โอ้ บ่ได้ไหมครับ พลาด โอ้ เสียดายเด้ครับบัดนี้ โอ้ บ่ได้ครับ บ่มีเลยครับ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันครับ มาครับ นี่ก็หลังสุดท้ายครับนี่ หลังก่อนผมก็ใส่อยู่ตรงนั้นครับ แก่นั่น มันผมก็ใส่อยู่นี่ครับ หลังสุดท้ายครับนี่ จะได้บ่ อ๋อครับนี่ โอ้ เก็บบักหอยก่อนครับ โอ้ นะครับ เพิ่น โอ้ ใส่ตามยูทูบเลยครับ มาเบิ่งกันครับ โอ้ คือเบาแท้น้อ ติดเด้อ โอ้ บ่ติดครับ แสดงว่าปลาไหลอยู่ทางพุ้นครับ โอ้ มีสองตัวครับ สองตัวครับ ห้าหลัง พอได้ปิ้งครับ ก็แนะนำผมนี่เด้อครับ เขาใส่เหงื่อจั่งใด การใส่จั่งใด ผมเบิ่งยูทูบ ผมก็เบิ่งหลายช่องอยู่ครับ ผมเบิ่งแล้วผมก็อยากใส่ ผมก็สั่งมาใส่เลย ตัวครับ เป็นตาม่วนดี นะครับ ห้าหลังครับ ตุ้มก็เป็นแบบนี้แหละครับ เอิ้นอีจู้นะครับเนี่ย ห้าหลังครับ ได้สองตัว เกิดหลังละตัว มันไปติดอยู่ทางพุ้นครับ ตายพร้อมครับ ผมใส่ลึกโพด เอาครับ ส่ำนี้นะครับ ผมจะกลับแล้ว กรีดยางมาครับ ฝากติดตามนำเด้อครับ วิธีใส่เหงื่อจั่งใดก็บอกผมแหน่เด้อครับ มาครับ ก็มาฮอดเฮือนแล้ว ก็ได้หมานอยู่สองหลังครับ นี่ครับ ก็พอได้ปิ้งแล้ว พอได้ปิ้ง ได้สองตัวครับ หมานอยู่สองหลัง ก็ได้อยู่สองหลังครับ ก็เบิ่งยูทูบแหล้วครับ เพิ่นก็พาใส่ ผมก็เลยอยากใส่ครับ ผมก็สั่งมาได้ใส่เทื่อแรกก็ได้สองตัวครับ ก็แนะนำวิธีใส่ให้เด้อครับ ว่าเขาใส่เหงื่ออีหยังนะครับ ใส่จั่งใด เทื่อมันเข้าหลายกว่านี้ครับ ก็ส่ำนี้แหละครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ